สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada Easy Simple but yummy วันนี้นำเสนอเมนูพี่น้อง ผัดกะเพราหมู เป็นตอนๆพี่น้องจ้าผัดกะเพราหมูแล้วก็ไข่ดาว เยิ้มลาวาคือเก่าพี่น้องจ้า มีเทคนิคเฮ็ดจังได๋สิได้เป็นลาวามีเทคนิคพี่น้องจ้า แบบ สุกแต่บ่กรอบพี่น้อง <laughs> แล้วก็ ก็มีบักแตงมีข้าวเจ้าซ้ำนี่แหละพี่น้องจบง่ายๆ easy simple เหมือนชื่อช่องเลยพี่น้อง <laughs> เหมือนคอนเซปต์คอนเซปต์พี่น้องจ้ามาค่ะมามาลงมือกินกันเลยจ้า Hello my friend, today I have a stir fried basil pork, so spicy again, and I got some uh, fried egg and uh, cucumber. uh, I got rice under uh, pork stir fry. Okay, let's eat. Surada mukbang คนในมันแข็งพี่น้องบ่แม่นเปลวเปลวมาค่ะอืม big bite อืม เผ็ด มาเด้อพี่น้อง แซ่บเผ็ดจัดจ้านพี่น้องจ้า อืม อืม เพิ่นบ้านเฮานี่แหละ เวลาเพิ่นว่า อร่อยไหมเพิ่นก็ว่าแซ่บ บ่ได้คิดไปเองนี่พี่น้องฟังหลายคนแล้วเราก็เห็น เห็นปากเพิ่นอ่านปากเพิ่นเพิ่นแซ่บเพิ่นว่าจั่งซี้แหม <laughs> พี่น้องได้ยินคือกันบ่จ้ะ อืมอืม อืม ไข่ดาวลาวาเยิ้มๆพี่น้อง เทคนิคสูตรเก้าสูตรเดิมพี่น้อง น้ำมันไม่ต้องร้อนพี่น้องจ้ากระทะไม่ต้องร้อน จะออกมาแบบนี้เลยพี่น้องถ้าผู้ใดมักกรอบก็ทอดแบบกรอบๆเนาะทอดแบบน้ำมันห่อนๆ อืม ยำได้กับบ่เบื่อพี่น้อง เจอหมูบ่หยาบพี่น้องแซ่บดี ใส่พริกไม่ได้นับพี่น้อง มังกีนัดพี่น้อง บักทั่วดิน เอามาอย่างเอามาแก่เผ็ดพี่น้อง มังกีนัด ลายเสือ อืม อืม อืมลายงามงาม สั่งออนไลน์มาพี่น้องอืม อืม อืม สามโลสองร้อย ส่งฟรีพี่น้อง สามโลสองร้อยส่งฟรี อืม ชีวิตมนุษย์พี่น้อง อยากนั่นอยากเนี่ย แต่ว่าส่วนซื้อส่วนหลายจริงๆมันก็ได้แบ่งพี่แบ่งน้องต้มแล้วเนาะต้มแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องแล้วก็ใส่บาตรพี่น้องแล้วเจ้าของก็เพิ่มไขมัน <laughs> เพิ่มไขมันพี่น้องอืมแซ่บอืมไม่กินลายกันเลยอืมกินเขาก็แบบบักถั่วดินต้ม <laughs> เขากันดีเป็นตาหน่ายแนวใดแซ่บอันนั้นเขาทุกอย่างพี่น้องอืม super yummy แซ่บพี่น้องเอ้ยอืมอร่อยกินน้ำใดก็บ่เบื่อพี่น้องอืมเลิศกินเกลี้ยงเลยพี่น้อง หลายอยู่นะคะอืมอืม สิฝากไว้คือเก่านะจ๊ะเนาะฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเด้อช่องนี้น้อย <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญหลาย ๆ คือเก่าพี่น้องจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะเนาะคนที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อ Thank you for watching. Have a nice day. See you next clip video. Thank you. Stay safe, my lovely friend. Bye bye. Thank you. See you.